ตำรวจเอกทิติพูลทรัพย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยานะครับ ก็ได้รับมอบหมายมาจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเรานะครับสี่ท่าน ซึ่งนะครับจาก โรคสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ณ ขณะนี้นะครับท่านรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยนะครับ จึงได้มอบหมายให้ผมเนี่ย
อ่ะ จับดีๆนะคะอุ้มเอาได้นะคะพี่น้องขานะคะ ค่ะเช่น ท่านผู้กำกับนะคะแล้วก็ ท่านผู้ใหญ่ใจดีทั้งสี่ท่านนะคะที่นำของมาในวันนี้รวมด้วยจิตอาสาพระราชสิบชุดกับบัตรที่ทำนะคะ รวมแล้วก็ประมาณสามร้อยชุดกับอาสาที่มาร่วมงานด้วยในวันนี้ที่มีบัตรมา ก็ขอฝาก อ่า ท่านผู้กำกับของเราเมืองพัทยาของเราด้วยนะคะ ขอบคุณตลออาสาด้วยนะคะร่วมแรงแข่งขันช่วยกันในวันนี้พี่น้องคะ ใจจริงๆนะคะ พี่น้องไม่ต้องรีบนะคะน้ำใส่ด้วยนะคะ ดูแลกันนะคะดูแลกันนะคะ ไหวไหมคะคุณป้า ไหวนะประตุ้มนะของเราขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอบคุณพี่น้องที่ทำตามระเบียบนะคะของทางสาธารณสุขของ ของเรานะคะขอบคุณที่ทำตามกฎระเบียบของทางคณะผู้จัดกิจกรรมเลย อ่า
ตัวที่สองมันเล็กกว่านี้นะ
อ่า ดูด้วยนะคะพี่น้องคะ ผู้สูงอายุของเราแล้วก็เด็กอาสาสมัครของเรา